สวัสดีจ้าพวกหน้าเทาสำหรับคลิปนี้จะเป็นการจัดอันดับฮีโร่ใน Smite ที่มี skill เวอร์วังที่สุด โดยจะนับจาก skill ที่เป็น skill จากร่างต้นไม่ใส่ skin นะคะ เพื่อความเท่าเทียมนะคะจะจัดอันดับโดยความรู้สึกของอีฉันเอง ไปเลยค่ะ อันดับห้า จอมุนกาด งูยักษ์ของเราค่ะ น่ะเรามาดู ultimate ของเจ้าตัวจอมุนกาดกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ ความอลังการของมันคือ ตัวมันจะใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก จะใหญ่กว่าพวกฮีโร่ปกติหลายเท่ามาก แต่สาเหตุที่ให้อยู่อันดับห้าก็คือว่า ข้อเสียของมันก็คือว่า เราจะไม่สามารถมองเห็นตัวมันตอนที่มันอยู่ใต้ดิน ฉะนั้นก็จะทำให้ไม่สามารถเห็นความอลังการเมื่ออยู่ใต้ดินนะคะ ก็เลยจะให้อยู่ที่อันดับห้าค่ะนะคะ ซึ่งร่างปกติก็ใหญ่อยู่แล้ว ดูอลังการอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าสมมติเราใส่ skin บาง skin จะอลังการกว่านี้อีกนะคะคุณ ไปค่ะ มุดลงไปค่ะ ไปหนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ อันดับสี่ ชาลอน สำหรับตัวนี้นะคะ ชารอนก็คือจะเป็นตัวที่ ulti ที่ก็จะปล่อยน้ำออกไปข้างหน้า เป็นคลื่น wave ออกไป มาเริ่ม พลังเกลียวคลื่นน้ำเดิน ซึ่งไปไกลมาก ความอลังการของมันคือไปไกลมาก ไปจนสุด map เลยค่ะ สุด map เลยค่ะ map ไกลแค่ไหนนางไปสุดเลยค่ะ นู่นดูริบๆไปนู่นแล้วค่ะ โอเคนะคะ that's why นะคะ that's why ถึงว่ามันอลังการ ถึงแม้ว่าพลังมันจะไม่ได้แบบว่าสูงใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่ว่าความไกลของนางหรูเลิศมาก อีกครั้งนะคะ พลังเกลียวคลื่น น้ำเดิน ไปพายเรือตามเลยค่ะพายเรือตามไป ไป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 เดินตามเดินตามเดินตามพายเรือตามไป เห็นไหมว่าสุด map เลยค่ะ สุด map ไปเลยพี่ <laughs> อย่างไกลค่ะ เลยให้เป็นอันดับที่ ห้าจุดห้า สำหรับความอลังการนะคะ
Persephone.
อันดับสาม เพอร์เซโฟเน่สำหรับเพอร์เซโฟเน่ที่ติดอันดับสี่ก็เพราะว่ามาเรามาดู skill กันนะคะสำหรับตัวที่วิ่งไปวิ่งมาก็จะโดนพลังดอกไม้จับมัน นี่ค่ะ ก็จะมีความเป็นแบบว่าเปลี่ยนแปลงพื้นสนามอลังการมากขึ้น ประมาณนี้ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราใส่ skin ด้วย ความอลังการก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม skin นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง พลังดอกไม้ ขจัดมัน เออไปค่ะ โป๊ะเข้าไปให้นู่น ดอกไม้นี่ก็สามารถปล่อยได้ไกลสุด map เลยนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่านางจะปล่อยสุด map ยังไงนะคะสักครู่ วิ่งก่อนวิ่งอะเชื้ออะเชื้ออะเชื้ออะช้าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล็งกันนะคะ พลังดอกไม้ ขจัดมันไป โบก็ให้ปลาเป็นพืชผักสวนครัวไปนู่นค่ะ โบโดนโดนโดนข้างหน้าโดนนู่นเห็นไหมว่าโดนด้วยนางสามารถปล่อยได้ไกลสุด map เลยนะคะอ่าโอเค <laughs> อันดับสอง คาทูลู สำหรับคาทูลูนั้นไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าทำไมติดอันดับมา ultimate มาค่ะ โบรก็ให้ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ติดไหวหรอลองนึกภาพตอนที่เราไม่ได้เล่นเป็นคาทูลูแล้วมีคนแปลงร่างเราตัวเล็กเท่ามดมองขึ้นมาข้างบนอู้ ตัวเบล่มเลยค่ะคนปล่อยพลังตูมตามมากใหญ่โตมโหฬารนะคะ ก็เลยติดอันดับที่สามไปโดยที่ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะคุณ อันดับที่หนึ่ง เยโมจ้า ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าทำไมป้าเยถึงจิตติดอันดับหนึ่งมาเรามาดูกันค่ะ พลังกำแพงคลื่นน้ำบงบง ดู อลังการขนาดนี้ไม่ติดอันดับหนึ่งไหวหรอนี่แล้วถ้าสมมติว่าใส่ skin effect ด้วยนะ skin นะอู้ อลังการกว่านี้หลายเท่ามากค่ะ นี่ค่ะไปค่ะดูความยิ่งใหญ่อลังการของนางโอเค เป็นคลื่นสึนามิกำแพงมาเลยค่ะนะคะสวยงามมากชอบมากประทับสุดก็เลยให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลย โอเคค่ะสำหรับคุณมีความคิดอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะอยากให้จับอันดับอะไรสามารถ คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะ